สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับสิริรถมือสองเรียกชื่อหนึ่งเก่าคุณใหม่เรากับรถมือสองบางกะปินะครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้า Toyota Hilux Vigo ตัว prerunner นะ ตัวสูงเดิมโรงงานนะลูกค้า คันนี้ผมคัดให้โคตรสวยนะลูกค้า รถมือเดียวหน้า สิบแปด มีแค่บรรทัดเดียวเท่านั้นเองนะครับ มีแค่บรรทัดเดียว เป็นรถสวยมากนะ body สวยมากน็อตไม่ขยับ เครื่องตัวนี้ได้เครื่อง 3000 นะครับ ดี โฟร์ ดี นะ เปิดแคปได้ ได้โฉมเป็นหน้ายักษ์นะลูกค้าหน้ายักษ์ body สวยมากนะ เช็คดูแล้วเนี่ย มีแค่ชิ้นเดียวที่เคยเก็บสีมาคือกันชนหน้านะ นี่ มีแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่ผ่านการเก็บสีมาที่เหลือสีเดิมหมดเลยนะลูกค้า สีถือว่าสวยมาก smart cab นะ หน้ายักษ์ ปี ศูนย์แปด นะลูกค้า body สวยๆเลย เป็นตัว E นะ Vigo Hilux Vigo นะ ตัว E ช่วงล่างแล้วทั้งหมดทุกล้อยางอะไหล่ยังอยู่นะลูกค้า ยางอะไหล่ใช้ได้เลย แม็ก liner ผมให้สวยมากเลย ดูเลย แม็ก liner ยังสวยอยู่นะลูกค้าไม่มีร่องรอยการเจาะใส่หลังคา นี่เม็ดสปอตสองตำแหน่ง สปอตสองตำแหน่ง ยางยังอยู่ body คันนี้ถือถือว่าได้บางเดิมมาก บางเดิมมาก ไม่มีรอยกั้นพ่นเลย สีสวย ยาง ปียี่สิบสอง ได้ขอบขาวด้วยนะ ยางได้ขอบขาวนะลูกค้า เป็นตัว prerunner ยางขอบขาว เครื่องสามพัน สวยมาก ได้กันชนหน้าตรงรุ่น มีลงวีโก้ หน้ายักษ์นะลูกค้า ถัดจากหน้ายักษ์ก็จะเป็นแคมป์แต่ถ้าเป็นหน้ายักษ์เนี่ยคือต้องเปิดแคปได้ทุกตัวนะลูกค้า มันจะมีแปลงก็มี แต่ว่าถ้าแปลงก็อาจจะเปิดแคปไม่ได้ จะมีโฉมก่อนหน้านี้มันจะเปิดแคปไม่ได้โฉมนี้จะเปิดแคปได้เนี่ย อ่า นี่ ผมให้สวยมากเลย เพราะว่าไม่มีตำหนิเลยคันนี้ มีตำหนิแค่นี้นะลูกค้า มีตำหนิแค่นี้ เบาะซักฟอกให้เรียบร้อย มีตรงนี้ไม่ออก ไม่ออก พยายามแล้วไม่ออกนะครับ เบาะหลัง firm เลย เหมือนแทบไม่ค่อยได้นั่งเลยนะครับ เบาะหลัง น็อตไม่มีร่องรอยการขยับเลย ตำแหน่ง รีเบลอยู่ครบ สติ๊กเกอร์ smart cab พวงมาลัยแตกลายงานนิดหน่อยนะลูกค้า แต่ว่ามันตามอายุอะครับ คอนโซลให้สวยเลย ไม่มีแตกหักอะไรเลยนะครับ ได้กล้องติดรถยนต์แบบ เป็นติดมาจากกระจกมองหลังเลยนะครับ ต่อสายให้แล้วเรียบร้อย นี่ เพดาน มีลงยัน มานิดหน่อยแต่ก็ล้างออกแล้วแต่ก็ยังเหลือร่องรอยนิดหน่อยนะลูกค้า ไฟติดครบ มีเก็บแว่น คันนี้ผมให้สวยมากนะลูกค้าเล่มก็สวยรถก็สวยนะ ประวัติสวยมากคันนี้ วิทยุเดิมโรงงาน โอเค ถุงอันนี้หุ้มให้ใหม่นะลูกค้าไม่ใช่ถุงเดิมเพราะพอเวลาเรารื้อซักเนี่ยเราก็จะหุ้มให้ ลูกค้าไม่พอใจก็ไปแกะเอาเองได้เลย แต่ถ้าเดิมผมก็จะบอกว่าเดิมนะแต่อันนี้มันผมหุ้มให้ใหม่ ดูครับเม็ด ขออภัยแสงย้อนแสงด้วยนะ อ่า เดิมนะครับ วีโก้ กระจกไฟอ่า เอ่อที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับครับ ยาง ยางสวยอยู่ได้ยางขอบขาวหน้ายางพอถือว่าใช้ได้นะ หน้ายางใช้ได้เลยได้ยางปียี่สิบสองเนี่ยดอกยางยัง สวยเป๊ะอยู่ บอดี้ถือว่าสวยเลย เนี่ยจะมีริ้วรอยนิดหน่อย แต่สีได้สีเดิมนะลูกค้าได้สีเดิม อืมได้สีเดิม นี่ กิฟเลยนะ อ่า ขออภัยเรื่องแสงด้วยนะ อ่านี่เบาะเบาะคู่ฝั่งคนนั่งผมให้ firm เลย firm สวยเลย เก๊ะ ของอะไรนี้ผมก็จะเก็บเอาไว้ให้ลูกค้านะครับมันมีแค่นี้ อ่าอันนี้ก็ ยังสวยอยู่ นี่ได้กล้อง เบาะหลังโคตร firm เลยเหมือนไม่ได้ใช้ไม่มีไม่ค่อยได้นั่งเลยนะครับยังสวย firm อยู่เลย ไม่มีร่องรอยการถอดนะ แก้ม เดิมครับเดิมแน่นอนเดิมแน่นอน การันตีเลย วีโก้ ต้องยอมรับนะว่าวีโก้ราคามันค่อนข้างแข็งจริงๆนะลูกค้า มันเคยลงนะ แต่ก็ ดีดขึ้นมานะครับ แปลกมาก เดิมมา อ่า ยังเดิมอยู่ นะ การันตีเรื่องโครงสร้าง คัดให้นะลูกค้ากว่าจะได้มาสักคันนะวีโก้เนี่ย ใครกำลังหาวีโก้เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะครับ เครื่อง สามพัน นะ กับบอดี้สวยๆอย่างนี้รถมือเดียว น็อตไม่ขยับ อะไรใครกำลังหาอยู่ ดูห้องเครื่อง ดูความเดิมมัน นี่ ไม่มีร่องรอยการถอดน็อตแก้มเดิม เดิม เดิม ไฟหน้าของ Toyota ของแท้นะครับ อ่า ให้ดูความคมของมัน คมกริบอยู่ สติกเกอร์นี่ยังอยู่ ตัวเลข ความด้านของนี่ยังอยู่ ตำแหน่ง อ่า น็อต นี่ไม่มีร่องรอยการถอด อ่า สติกเกอร์ยังอยู่ L นะครับ ไฟ Toyota แบตผมเปลี่ยนให้ใหม่นะลูกค้า คันนี้นี่มีทำอะไรบ้างนะ มียางชุดยางโอลิง สี่หัวมีเปลี่ยนหมดเลยนะลูกค้า น้ำยาหม้อน้ำผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่เลยนะ แบตเตอรี่ใหม่เลย ให้ใหม่เลย เพราะว่าเครื่อง สามพัน เนี่ย ลูกค้าจะรู้เลยว่าเครื่อง สามพัน เนี่ยมันค่อนข้างที่ต้องใช้แบต ไฟค่อนข้างสูงนะลูกค้า ก็จากการเปลี่ยนให้ใหม่ แก้มเกิมเดิม อันนี้ก็ใหม่นะลูกค้าเดิม เดิมมันหักมาจัดการซื้อให้ใหม่เรียบร้อย ไม่มีขยับนะ มก แผ่นเพจ ฝาโปร่ง โลโก้โตโยต้า อ่าฮะ เดิมมาก เดิมมาก รถมือเดียวด้วย ใครกำลังหาวีโก้นะ สตาร์ทปุ๊บ กล้องก็จะติดขึ้นมา
มันจะต้องทะเลาะกันเนี่ยขนาดครอบครัวในครอบครัวก็ยังมีการทะเลาะกันแต่ทีนี้
อ่านะ ก็เป็นกล้องที่อยู่เป็นกระจกมองมองหลังไปเลยนะครับ
การเป็นผู้นำหรือว่าการ เป็นนักการเมืองอะไรเนี่ยนะมารวมตัว
วิทยุนาฬิกา แอร์
ถ้าคิดสร้างสรรค์กันก็เป็นแบบอย่าง
เย็นๆเลย เลขไมล์แสนแปดหก
แต่นี่พอ เข้าไปเป็น
รถมือเดียวลูกค้าโอ้
อยู่เวทีการเมืองกันแล้วทะเลาะ
พูดได้คำเดียว สภาพนี้ได้รถมือเดียว ฟังเสียงเครื่องครับ ชักก้าน อ่าเครื่อง สามพัน นี่กอง กองเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วกอง รถพร้อมใช้งาน แอร์เย็นเย็น อ่าเย็นเย็นเลยอู้เย็นฉ่ำเลยเว้ย
ข้าราชการ สามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ไหมครับเนี่ยคือการโกงกันแบบ ซึ่งหน้า
มา คันนี้ภาษีเดี๋ยวผมไปถ่ายป้ายภาษีให้ดู คันนี้เดือนสิบเอ็ดปีหกแปด ป้ายภาษี เออ เดือนสิบเอ็ดนะลูกค้าปีสิบสองเอ้ย เอ่อวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดหกแปด นะครับกับ Toyota Hilux Vigo ตัว prerunner สูงนะเครื่อง สามพัน นะครับ ดี โฟร์ ดี เปิดแคปได้หน้ายักษ์นะลูกค้าน็อตไม่ขยับรถมือเดียวเอาไปครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทราคาต่อรองได้ไม่เยอะนะลูกค้าคันนี้นะมาดูรถได้ที่บางกะปินะครับ ติดตามช่องไว้ครับจะมีรถสวยๆมาแนะนำให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับมีรูปท้ายคลิปนะครับทุกซอกทุกมุมเลยขอบคุณมากครับ